กุ้ง กุ้งแช่แข็งเนี่ยพี่น้อง มาดูเด้อยายปลาทำเมนูอะไร วันนี้เมนูตามออเดอร์คุณตานะฮะ แกะกุ้งก่อน กุ้งแช่แข็งต้องเอามาแช่น้ำไว้ก่อนเนาะนะฮะ กุ้ง ตัวใหญ่ๆจ้ะ ถั่วงอกเนาะนะฮะ ปลาก็จะล้างแช่น้ำอีกรอบ ถั่วงอกยายปลาทำเองเนาะนะ เคาะเอ่ออะไรเขาเรียกอะไรเคาะถั่วงอกเองนะฮะ บ่ได้ซื้อเนาะ เส้นก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ยายปลาซื้อมาเนาะก็จะเป็นเส้นแบบนี้นะ เป็นก้อน สี่ก้อน ถุงนึงมีสี่ก้อนจ้ะ ปลาก็จะแช่น้ำไว้นะฮะ เนื้อน้ำน้ำอุ่นๆนะเนาะ เดี๋ยวปลาก็จะใช้กระทะใบใหญ่นะฮะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อย เมนูง่ายๆเนาะนะคะในต่างแดน มันบ่ครบนะ มันบ่ครบแต่มันก็แซ่บได้จ้ะ กุ้งที่เตรียมไว้เนาะ ใส่ลงไปจ้ะ เติมเกลือลงไป ผัดกุ้งให้สุกก่อนเนาะ เมนูเนี้ยคุณตาชอบมากนะ กุ้งสุกแล้วยายปาก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป เติมรสดี ปรุงให้เรียบร้อยเลยเนาะ คนจ้ะ ใส่ซีอิ๊วหวานนิดหน่อยแต่ง ซีอิ๊วหวานนี่อยู่นานมากนะพี่น้อง คนจ้ะ ใส่เส้นลงไป คนเนาะ คนให้เข้ากันจ้ะ เส้นนุ่มแล้วเนาะนะคะ เดี๋ยวปลาก็เติมไข่ไปสองฟอง ถ้าใครไม่ชอบเอาใส่อย่างนี้ก็ใส่ทอดได้เนาะนะคะ ไข่ เอาไปทอดแล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นได้นะคะ คนจะคน พี่ปาก็จะใส่ถั่วลิสงนะคะลงไปเลย แล้วก็คนจ้ะ ก็ใส่ถั่วงอกที่ยายปาเตรียมไว้ลงไปเนาะนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะจ้ะ มาแล้วคนเตรียมมาหาของกินแล้วพี่น้อง เติมผงนัวจ้า
Ui.
ของมันจะแซ่บก็อยู่ตรงผงนัว โอเคปะ
So viel.
โอ้โห โซฟินเลยแหละ before ก็โซฟินดูเอเซนอะไรเทรติกชนิน
Oh, kochen du.
หนูรูปทอง คอยเนี่ยเชียกูด
Sehr gut.
อร่อย อร่อยไหม
Mm.
เฟียติก
Thailand, Thailand kein Leberkäse.
เสร็จแล้วจ้า คนกิน คอยแล้วนะ
Teller, ne? Hm?
ฮะลุงดาหาเทลล่าละโยเอาเทลล่าไอ้นี่